พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 69 ลำดับที่ 15 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2557 มีชื่อเรื่องว่า ขอเสนอความเห็น 5 ข้อ
วันนี้เป็นวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 หลวงพ่อได้ลงกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 16 ลงไปถึงกรุงเทพก็ มีพี่น้องประชาชน เข้ามาทำวัดเย็นตอนเย็น ล้นหลาม มากเป็นพิเศษ แล้วก็วันที่ 17 ไปฉันที่จิตโภชนา งานครบรอบลูกชายของ โยมคุณหลวง ที่มรณะไป50วัน ก็เป็นวันจันทร์คนก็มากแต่ไม่มากเหมือนครั้งก่อน แล้วก็วันที่ 18 ฉันที่สวนแสงธรรม คนก็มากพอสมควร ฉันเสร็จก็กลับมาขึ้นเครื่อง มาพักที่วัดรวมธรรม ที่วัดของท่านรัตนะเพราะว่ายังไม่เข้ามาวัดเพราะจะมีการประชุมที่ศาลากลางจังหวัด นี่แหละพอมาถึงวัดท่าน รัตนะ ประมาณ5 ทุ่มอาหารเป็นพิษ ไม่รู้อาหารอะไรละ ว่าอาหารเป็นพิษนะ แต่บางคนก็ว่าอาหารทะเล ถ้าอยู่ทางอีสานไม่เคยกินอาหารทะเลมันก็เป็นพิษอยู่ ไม่รู้อาหารอะไรละอาหารเป็นพิษ ประมาณ5 ทุ่มโอ้ก็อักก็อวนพอสมควรถ่ายหลายครั้ง แล้วก็ แต่ไม่ถึงอาเจียน จนถึงตี 3 ตี 4 ค่อยได้ทานยาเสร็จอาการก็ดีขึ้นเมื่อวานรู้สึกว่าอ่อนเพลียอย่างมากๆแต่ก็ ถ้าหากว่าไม่นัดประชุมนัดไม่สำคัญก็คงจะไม่เข้าไปประชุมด้วย เลยโดบยาหลายๆอย่างทั้งยา แก้ปวดด้วยเพราะมันคลั่นเนื้อคลั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้อีกต่างหาก ฉันยาแก้ปวดเข้าไปอีก เพราะมันจะเป็นไข้ และจากนั้นก็เข้าประชุมเวลาบ่าย 2 โมง เมื่อวานเนี่ยกลับมาถึงวัด2 ทุ่ม แต่อยากจะเน้น เรื่องประชุมเมื่อวาน ประชุมอะไรหลวงพ่อประชุมที่ศาลากลางจังหวัดอุดรชั้น 4มีเมื่อเข้าประชุมบ่ายสองก็ท่านผู้ว่า ท่านติดภารกิจ ด่วน ที่ไปประชุมที่จังหวัดขอนแก่นทราบว่าท่านนายก มาประชุมมาให้นโยบายเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอะไรที่จังหวัดขอนแก่น พอกลับมาก็ประมาณเรานัดบ่ายสองโมงนัดประชุมกันที่ศาลากลาง แต่เอาเข้าจริงๆเกือบบ่ายสามเมื่อวานนี้ ก็มีทั้งฝ่ายพระสงฆ์ก็คือหลวงพ่อนั่งหัวโต๊ะ แล้วก็มีหลวงพ่อสุธรรม หลวงพ่อจิรวัฒน์หลวงพ่อบุญมี แล้วก็ปูเหลิม มีพระบรรดาหลายองค์ แล้วก็มีวัดนาคูนวัดผาแดง พระทั้งหมดก็เกือบ20-30 องค์คงจะได้มันหลวงพ่อก็ไม่ได้นับแต่หลวงพ่อไป2 องค์ ไปกับหลวงพ่อเนี่ย2 องค์ จากนั้นก็เข้าประชุมท่านผู้ว่าราชการมาจากขอนแก่น ท่านนพวัฒน์สิงห์ศักดา และก็ท่านกอบเกียรติกาญจนะ ที่เป็นอดีตรองผู้ว่า แล้วก็มีท่านนายอำเภอกุมภวาปีอำเภอเมือง แล้วก็ดูท่านกุลยุนไก่อยู่หน้าห้อง มีทั้งโยธามีอะไรหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเมื่อวานนี้ เต็มห้องประชุมเลยทั้งพี่น้องประชาชน ลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงตาจากบ้านตาดด้วยล้นออกมาข้างนอก ก็มีคน เขาสนใจเขาประชุม พอประชุมพอพร้อมแล้วก็ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด ก็เป็นผู้กล่าว เปิดประชุม เกี่ยวกับเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาอันเนื่องมาจาก เมื่อครั้งก่อน ที่พวกเราว่าจะมีการก่อสร้างที่หน้าวัดที่เมนขององค์หลวงตา ที่เขียนออกแบบแล้วก็วางศิลาฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสมัยนั้น เมื่อหลวงตาจากไปปีกว่าๆจากนั้นก็มีความเห็นไม่ตรงกัน ในบรรดาลูกศิษย์คนหนึ่งเอาที่หนึ่งคนหนึ่งเอาที่หนึ่ง ผลที่สุดเมื่อปีนี้ต้นปีก็ย้ายที่สถานที่มาไว้อีกฟากฝั่งถนนอีกทางข้างหนึ่งเพราะเป็นที่กว้างขวางเนื้อที่ตรงนี้ประมาณ183ไร่ ที่ดูกันเมื่อวาน แล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่าที่วัดป่าบ้านตาดทั้งหมดนะทั้งหมดมีเท่าไหร่ ถามที่ดินจังหวัด เขาก็บอกว่า699ไร่กว่า ก็กว้างพอสมควรนะ ที่วัดป่าบ้านตาดที่รวมทั้งซื้อใหม่ซื้อเก่าทั้งในละแวกนั้น แต่นี้เขาก็ย้ายมาตรงแปลงที่183ไร่ ก็กว้างพอสมควรแต่นี้แบบแปลนทั้งหมด ทางสถาปนิกผู้ออกแบบก็คือทาง พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ที่เป็นประธานออกแบบ ส่วนคุณแม่ของท่านคือฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นั้นท่านเป็นประธาน กิตติมศักดิ์คล้ายๆกับว่าเป็นท่านมอบให้ลูกสาวของท่านเป็น ผู้ดูแล งานพระเจดีย์ขององค์หลวงตากับพร้อมกับคณะครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร หลายท่าน ที่ร่วมกันออกแบบแต่คราวก่อนออกแบบไปแล้วก็มันผิดสถานที่ภูมิทัศน์ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยน แบบแปลนใหม่ก็ทำให้ช้าไปหน่อยก็จะใช้เวลา8เดือน ในการออกแบบก็ทำแบบเต็มที่เหมือนกันนะ8เดือนนะ ฟังดูแล้วจะใช้ กระดาษทั้งพันกว่าแผ่นทั้งเจดีย์และพิพิธภัณฑ์ด้วย ในละแวกบริเวณ คือพอลงมือก่อสร้างแล้วไม่ให้มีการทะเลาะกันคือแปลนให้ชัดเจน ทั้งผู้รับเหมาทั้งผู้ ว่าจ้าง คือให้ชัดเจนในการออกแบบ และก็ อ่านแบบ ไปตามที่ได้คิดไว้แล้วนะ นี่แหละเมื่อวานก็ได้พูดกัน ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ให้ความคิดว่า ต่อไปก่อนที่จะลงมือสร้างจุดนี้ก็อยากจะให้ ทางเจ้าอาวาส วัดป่าบ้านตาดมอบฉันทะ เป็นลายลักษณ์อักษร ให้กับส่วนราชการ คือท่านทางผู้ว่าทีมงานของผู้ว่า จะเข้าไปรับดูแล การก่อสร้างขององค์หลวงตา ท่านก็พูดจบลง พอจบลงเขาก็ เอาใครองค์ไหนจะให้ แสดงความคิดเห็น เขาก็ยื่นไมค์มาให้หลวงพ่อหลวงพ่อเป็นผู้แสดงความคิดเห็นท่านแรกเพราะว่าเป็น นั่งหัวโต๊ะ เป็นพระที่มีอายุพรรษามากกว่าน้องๆทั้งหลาย หลวงพ่อว่าการที่ ท่านผู้ว่าได้พูดในที่ประชุมในวันนี้ก็ ดูแล้วก็ กว้างขวางแค่ว่ามอบฉันทะ มอบฉันทะคำนี้ มอบระดับไหนตามไม่จริงก็คงจะมีกรอบในการมอบ ควรจะเขียนเป็นกรอบขึ้นมาว่ามอบฉันทะจุดไหนอย่างไร ทำว่า คำว่าเขียนแต่ว่าข้าพเจ้ามอบฉันทะในการสร้างเจดีย์ทั้งหมด ให้ทางส่วนราชการอย่างนี้ ดูแล้วก็จะกว้างขวางเกินไป หลวงพ่ออยากจะให้มีกรอบ ในการมอบฉันทะ มอบตรงไหนอย่างไร หลวงพ่อก็ชี้แจงในจุดนี้ในรายละเอียดหน่อยนึงก็ไม่มาก จากนั้นท่านผู้ว่าก็ใช่ก็ควรจะเขียนเป็นกรอบขึ้นมาในการมอบฉันทะ จากนั้นก็มีปู่เหลิม แสดงความคิดเห็นด้วย ในบางประเด็น แล้วก็หลวงพ่อได้แสดงความคิดเห็นจุดหนึ่งคือยาวหน่อยหลวงพ่อบอกว่า ในการออกแบบพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่ วันที่3 สิงหา ที่พระองค์เจ้าจิริภาจุฑาภรณ์ พระองค์ท่านกับคณะอาจารย์ขึ้นมา เมื่อวันที่3 สิงหา แล้วก็วันที่4เข้าประพบเจ้าอาวาส วันที่5ก็มาตรวจสถานที่ว่าเอาตรงไหน วันที่6ท่านก็ได้เสด็จไปที่วัดป่านาคำน้อยกับคณะอาจารย์เพราะนั้นผมเอง เลยพอจะรู้เรื่องในแนวความคิดเบื้องต้น ของคณะอาจารย์ ผมจะขอเรียนให้ที่ประชุมได้ทราบบ้างเพราะว่า ผมได้พูดคุยกับคณะอาจารย์มหาวิทยาลัย ศิลปากรในวันนั้น หลวงพ่อก็ได้อธิบายให้ฟัง แต่ท่านพอจบแล้วท่านก็ได้ถามว่า แนวความคิดของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์จะแนะนำอย่างไรในการออกแบบแปลน สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาตามที่ได้เห็นแล้ว หลวงพ่อเองก็ได้เห็นแปลน ไทยว่าผังเป็นผัง ที่จะสร้างเจดีย์นะก็คือประมาณ20ไร่ ตรง183ไร่นะ20ไร่ ที่จะสร้างเจดีย์พิพิธพร้อมกับพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ท่านจะขุดสระน้ำกว้าง30เมตร ทั้งขอบนะ กว้างแล้วก็ล้อมรอบ แล้วก็เจดีย์ แล้วก็มีศาลาที่ บรรจุรูป องค์หลวงตาแล้วก็พิพิธภัณฑ์ คือจะมี3หลังอยู่ในตรงนั้นแล้วก็มีสะพานเข้าไป ข้ามน้ำเข้าไป อันนี้คือเห็นแปลนคร่าวๆแต่จะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ยังไม่ทราบแต่วันนั้น ก็ได้เห็นได้ออกแปลนอย่างนี้ แต่ก็เมื่อเสร็จแล้วท่านก็ถามว่าท่านอาจารย์จะให้คำแนะนำยังไงในการออกแบบแปลน เจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา อาตมาภาพก็ได้บอกว่าการที่จะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ก่อนนั้นมาสร้างตรงที่หน้าวัดมันที่แคบ ใกล้ๆกำแพงแล้วก็ถนน อยู่ใน ร่องน้ำก็บีบเข้ามาอีกส่วนหนึ่งที่ไม่กว้าง เพราะนั้นจะสร้างในจุดนั้นจะสร้างสูง38เมตร พิพิธภัณฑ์จุดนั้นสร้างเจดีย์ตรงครอบ ตรงที่ พระราชทานเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงตาสูง38เมตร แต่ คราวนี้ออกมาสร้างข้างนอกเนื้อที่183ไร่เนี่ย มันที่กว้างถ้าเราจะทำ ถ้าเราไม่พูนดินให้สูงนะ ดูแล้วก็แผ่นดินมันจะบีบพระเจดีย์จะทำให้เตี้ย นี่ก็ จะทำให้อย่างเก่าใช่ไหมทางสถาปนิกท่านก็บอกว่าได้คิดไว้อยู่จะทำสูง50เมตร เพิ่มจากที่เก่าเพราะที่ดินกว้าง และฐานแหละถ้าฐานยัง ความกว้างอย่าง9เมตรอย่างเก่าหรือไม่ท่านก็บอกว่าใช่ฐานก็ต้องเอาออกอีก ถ้าหากว่าไม่เอาออกอีกก็เหมือนกับเจดีย์ผอมสูง ก็คงจะเอาฐานออกอีกฐานในลักษณะทำเหมือนกับศาลาลอยแต่เป็นการค้ำเติมเข้ามาในองค์พระเจดีย์ก็เหมือนเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ เชื่อมกัน อันนี้ก็ท่านก็พูดให้ฟังผู้ออกแบบแต่หลวงพ่อก็ให้เสนอว่าควรจะ เมื่อทำตรงไหนก็ตามเพราะเจดีย์องค์หลวงตามีชั้นเดียวก็ควรจะพูนดินให้สูงอย่างน้อย 3-5 เมตร สูงได้เท่าไหร่ยิ่งดี เพราะเราจะได้ดูแลเด่นสง่า เพราะมันที่ดินมันกว้าง เพราะนั้นควรจะทำพูนดินให้สูงอันที่หนึ่งอันที่สองก็ ที่ดินที่วัดป่าบ้านตาดมันเป็นดินเค็ม ที่หลวงพ่อไปอยู่ที่นั่นสมัยหนึ่งองค์หลวงตาท่านให้รพช.สมัยนั้นมาขุดเจาะบ่อบาดาล ที่กลางวัดป่าบ้านตาดพอเจาะลงไปได้ประมาณสัก10กว่าเมตร18เมตร ไปเจอดินดานจากนั้นก็พ้นดินดานลงไปกับทะลุ ลงไปไปเจอน้ำเค็มขึ้นมา แล้วก็บริเวณที่จะสร้างเจดีย์เนี่ยก็เห็นชาวบ้านเขา ดินมันเค็มชาวบ้านเขาก็ เกือบจะว่าทำเกลือได้ เพราะนั้น ก่อนที่จะออกแบบ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา และจะเป็นเข็มเจาะก็ตามจะเป็นเข็มตอกก็ตาม ควรจะใช้ปูนซีเมนต์พิเศษหุ้มเหล็ก ในเสานั้นเพื่อไม่ให้ ความเค็มเข้าไปกัดเหล็กถ้าหากว่า เราใช้เสาธรรมดา เพราะไม่รู้นะ ความเค็มอาจจะเข้าไปกัดเหล็ก เราทั้งที่เราจะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาจะอยู่เป็นพันปี พอน้ำเค็มเข้าไปกัดเหล็กนะเกล็ดเหล็กระเบิดตามให้ปูนแตก ย่อยยับ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาก็คงจะทรุด ต่อไปภายภาคหน้า อันนี้ก็ขอฝากไว้กับ คณะผู้ออกแบบด้วย จะใช้วิธียังไงเหมือนกับเราทำ เสาสะพานในทะเลอย่างนั้นน่ะทำไมน้ำทะเลจึงไม่เข้าไปกัดเหล็ก ในเสา ก็เพราะว่าคงจะเป็นปูนพิเศษกระมังอันนี้ก็ขอฝากไว้อันนี้หลวงพ่อก็พูด คือชี้นำอันที่สามก็คือ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเนี่ย น่าจะมีกำแพงล้อมรอบ เพราะว่า พี่น้องประชาชนลูกหลานยุคสมัยใหม่เนี่ย ไม่รู้จักกาลเทศะควรไม่ควร บางทีเด็กหนุ่มหญิงสาวอะไรเข้าไปไปนั่ง บริเวณในรอบพระเจดีย์ในไม้หินอ่อนเนี่ย ก็เคยเห็นในเจดีย์ของหลวงปู่ฟั่น แต่ยินเขาคนพูดมา หนาหูพอสมควร เพราะนั้นตอนเย็น6 โมงปิด6 โมงเช้าเปิดเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ควรจะรักษา ให้กับพี่น้องประชาชนลูกหลานเข้าไปเคารพกราบไหว้สักการะบูชา ไม่ใช่ว่าเข้าคนไปป้วนเปี้ยนไม่มีรั้วไม่มีกำแพงล้อมรอบ ก็คงไม่ดีกระมังอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ อันที่สี่ก็คือตรงที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา ถ้าอันนี้ก็เคยพูดกัน ถ้าหากว่าเรา จะสร้างอาคารซะก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึง สร้างเอาโมเดลเข้าไป ดูแล้วจะอึดอัดถ้าเราสร้างโมเดลซะก่อนก็คือสร้าง ประวัติขององค์หลวงตาซะก่อนหลวงตาเกิดเป็นชาวนา จะใช้กี่ตารางเมตร หลวงตาออกบวชจะใช้กี่ตารางเมตรหลวงตา ไปศึกษาแนวปฏิปทาขององค์หลวงปู่มั่น จนได้รับสำเร็จมรรคผลใช้กี่ตารางเมตร หลวงตา ออกมาสร้างวัดป่าบ้านตาดกี่ตารางเมตรหลวงตาหาทองคำเข้าคลังหลวงกี่ตารางเมตรหลวงตาจุตินิพพาน กี่ตารางเมตร คล้ายๆกับว่า เอาเป็นโมเดลเขียนให้เรียบร้อยซะก่อนแต่ใช้เนื้อที่กว้างเท่าไหร่ท่านี้ทั้งหมดนะ กี่ร้อยตารางเมตรกี่พันตารางเมตรก็ว่ากันไปผลที่สุดค่อยสร้าง พิพิธภัณฑ์ครอบ อย่างนั้นจะดีไหมถ้าว่าเราสร้างพิพิธภัณฑ์ ไปเลยแล้วก็เอาโมเดลเรื่องต่างๆเข้าไป เหมือนกับเรารู้ว่าคนนี้ ชื่อนายกเราก็ตัดเสื้อไว้รอเลย พอนายกมา นายกอ้วนหรือนายกผอมเนี่ยมันก็นายกผอมกับเสื้อก็คงจะหลงเหลง ถ้านายกอ้วนเสื้อมันคงจะฟิต เพราะนั้น อยากจะเห็นคนซะก่อน แล้วยังค่อยตัดเสื้อใส่ จะชัดเจนจะดีไหมอันนี้ก็คือข้อที่4ข้อที่5คือผู้หาเงิน เงินทุนกับผู้ออกแบบ ควรจะถามกันก่อน ผู้ออกแบบ ผมจะออกแบบอย่างนี้นะ ศาลาลายนะเป็นเงินเท่านี้ สระน้ำเป็นเงินเท่านี้ ที่จอดรถเป็นที่เงินเท่านี้สวนหย่อมเป็นที่เท่านี้ ตลอดถึงห้องน้ำอะไรทุกอย่างอำนวยความสะดวกนอกจากพระเจดีย์ ก็ควรจะถามคณะกรรมการซะก่อน ดีไหม อันนี้เพื่อการทะเลาะวิวาทไม่ใช่ว่าพอออกแบบออกมาแล้วผู้ทำก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีเงิน ผู้ออกแบบเอาทำไมทำให้แล้วทำไมไม่ทำ ก็จะเสียความรู้สึกผู้ออกแบบ สิ่งเหล่านี้ก็อยากจะให้ ผู้ออกแบบและคณะกรรมการทั้งหลายหารือกันเป็นระยะระยะอันนี้ก็คือหลวงพ่อให้คำแนะนำ ส่วนจะเอาหรือไม่เอายังไง หลวงพ่อมีแต่ บอกให้ฟังไม่ใช่ครอบงำสถาปนิกนะ ไม่ใช่เป็นหลวงพ่ออินไม่ใช่ครอบงำสถาปนิกนะ เพียงแต่ว่าจุดไหนสถาปนิกที่ควรจะรู้ ก็ควรเป็นความรู้พื้นฐานของสถาปนิกเพื่อจะได้ออกแบบ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาให้สมบูรณ์ แต่ไม่ใช่แต่เพียงหลวงพ่อเท่านั้นคนอื่นจะออกแบบคนอื่นจะให้ความคิดเห็น หลวงพ่อก็น่าจะดีนะ เนี่ยอันนี้ก็คือวันนั้นหลวงพ่อก็ได้พูดย้ำให้คณะกรรมการ ฟังเมื่อวานนี้ อันนี้ก็คือแนวความคิดของหลวงพ่อ นี่แหละคือสรุปแล้วก็คืองานประชุมกันเมื่อวานก็เป็นไปด้วยดี ต่างคนก็ต่างพูด แสดงความคิดเห็น ประปราย แล้วก็ จากนั้นก็ท่านผู้ว่าราชการท่านก็สรุป ก็คงจะมีการประชุมอีกครั้งต่อไปก็คงจะ เชิญผู้เกี่ยวข้องทางผู้ออกแบบด้วย ทั้งคณะกรรมการด้วย ทั้งจังหวัดด้วยทั้ง ฝ่ายพระสงฆ์ด้วยคงจะหารือกัน เป็น ช่วงระยะระยะจากนั้นก็คงจะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ดำเนินการ คิดว่าปี58นะ58คิดว่าเจดีย์ขององค์หลวงตาเนี่ยคงได้ขึ้นนะ ได้ขึ้นแน่แต่หลวงพ่อก็ยังพูดอีกว่า ครั้งก่อนคราวก่อนที่ทูลกระหม่อม ที่ท่านมาวางศิลาฤกษ์คือวางศิลาฤกษ์เจดีย์พิพิธภัณฑ์แต่คราวนี้ เรา จะทูลเชิญมาวางศิลาฤกษ์พิพิธภัณฑ์อีก เป็นการรวมกลุ่มรวมหมู่รวมญาติของพวกเราดีไหมอันนี้เสนอนะ แต่สุดแท้แต่อันนี้หลวงพ่ออินเสนอ คราวก่อนเราก็มาตั้งไว้ที่จะสร้างพระเจดีย์นะที่เรา ที่วางศิลาฤกษ์คราวนั้นก็คือวางศิลาฤกษ์ลอย จะยกไปที่ไหนแต่บัดนี้ก็ยกมาไว้ตรงนั้นแหละ แต่คราวนี้แหละเราก็คิดว่ามาวางศิลาฤกษ์ตรงที่ จะสร้างพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา ดีไหมเพราะว่า เราจะได้รวมกลุ่มญาติพี่น้อง ระดมกันเอาแน่นะคราวนี้นะพี่น้องนะ เป็นการประกาศให้ได้ยินทั่วถึงกัน สุดแท้แต่นะอันนี้ก็หลวงพ่อก็เสนอในที่ประชุมเมื่อวานนี้นะ นี่แหละจากนั้นก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ดี แต่ว่าขาดน่าเสียดายก็คือท่าน เสนี จิตรเกษม ที่ท่านติดภารกิจและก็ท่านผู้ว่าอำนาจที่เป็นอดีตนะ ท่านก็ไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยเมื่อวานนี้ ก็ ถ้าหากว่าท่านได้มาครบทีมก็คงจะดีจะได้หารือกันในรายละเอียดนะ แต่ขนาดเมื่อวานนี้ก็ เป็นตุเป็นตะพอสมควรแล้วล่ะแต่คราวก่อนก็เหมือนกันเนี่ยแหละ แต่มัน พอเอาไปเอามาผลที่สุดก็นะ ความคิดเห็น ก็เบี้ยวขึ้นมาง่ายๆในคราวก่อน ก็เลยมาลุมมาตุ้มกัน ก็ หายไปเกือบ2 ปี ก่อนที่จะหันหน้าเข้ามาหากันอีก แต่ถึงยังไงยังไงเจดีย์ขององค์หลวงตาเนี่ยถึงยังไงก็ต้องได้สร้าง เพื่อบูชาพระคุณองค์หลวงตาแต่หลวงพ่อว่าจะเป็นใครก็ตามนะ ถ้าเจตนาไม่ดี เจตนาไม่ดีในการเกี่ยวกับการก่อสร้าง ระวัง บาปกรรมนั้นติดภพติดชาติเป็นนานเท่านานทีเดียวละ หลวงพ่อว่านะ ไม่ใช่ของเล่นๆนะทำกับพระอรหันต์ ทำกับพระอรหันต์อย่างองค์หลวงตาเนี่ย ไม่ใช่ทำแบบ พูดง่ายๆได้ยังไงแต่หลวงพ่อเนี่ยเอาที่ไหนก็ได้สร้างที่ไหนก็ได้เอาตรงไหนก็ได้เพื่อสร้างเจดีย์บูชาพระคุณหลวงตาแต่ทำให้ดีที่สุด คิดให้ดีทำให้ดีพูดให้ดีพี่น้องมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกันแล้วที่ไหนเป็นมงคลทั้งหมด ถ้าตรงไหนทะเลาะกันวิวาทกัน ใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมใช้แง่ใช้มุม ใช้ กลัวคนนั้นมีอำนาจกลัวคนนั้นจะมีวาสนา กลัวจะมีคนนั้นมีลาภมียศมีสรรเสริญ อันนั้นมันเป็นเรื่องของโลกโลกเป็นเรื่องของกิเลสพร้อมที่จะตัดมันอยู่แล้วจะทำลายมันอยู่แล้วจะทิ้งมันอยู่แล้ว ทำไมจึงจะเอาเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ในสิ่งที่พวกเรารักเคารพนับถือเลื่อมใส อย่างสุดหัวใจ พระองค์หลวงตาท่านก็ปล่อยวางทิ้งทั้งหมดแล้ว ขนาดร่างกายของท่านก็ยังเอาไปเผาไฟทิ้งยังเป็นแต่กระดูกยังเหลือแต่กระดูก แต่พวกเราทำไมยังอยากจะได้ลาภอยากจะได้ยศอยากจะได้สรรเสริญ มันไม่ถูกทั้งนั้นนะหลวงพ่อว่านะ อันนี้หลวงพ่อได้บอกกล่าวให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้รับรู้รับทราบมีการประชุมกันเมื่อวานนี้ วันที่ 9 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2557 เวลานัดกันบ่าย 2แต่พอจะได้ประชุมกันจริงๆก็เกือบบ่าย 3 โมง พอเลิกกันจริงๆก็ 5 โมงกว่าเมื่อวานเนี่ย หลวงพ่อกลับมาถึงวัดก็ 2 ทุ่มเมื่อคืนเนี่ย เกือบ 2 ทุ่มเมื่อคืนเนี่ย นี่แหละภารกิจของหลวงพ่อที่ได้ประชุม ที่ศาลากลางเมื่อวานนี้นะ ตอนนี้ไปรับพร